iQIYI X INSIGHT จัดออดิชั่นวัดสกิลเฟ้นหาบอยแบนด์ไทย สุดยิ่งใหญ่ สู่การคัดเลือกเป็นตัวจริงในรายการวาไรตี้ iQIYI Original ใหญ่ระดับโลก Youth with You International สำหรับในประเทศไทย กิจกรรมออฟไลน์ออดิชั่นทางบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งวงการบันเทิงไทย และต่างประเทศอย่าง iQIYI บ้านของความบันเทิงยอดนิยมแห่งเอเชีย ได้ร่วมกับ INSIGHT Entertainment ผู้นำด้านการส่งออกคอนเทนต์ละครไทย สู่ตลาดบันเทิงต่างประเทศ ในการวางกรอบนโยบายและการทำงานร่วมกัน ในฐานะพันธมิตรที่ดีต่อกันมาอย่างยาวนานเกี่ยวกับเงื่อนไข และความต้องการในการคัดเลือก และผลักดันเด็กไทยที่ผ่านการทดสอบในขั้นตอนต่างๆ รวม ถึงในรอบออฟไลน์ออดิชั่นที่จะเป็นด่านชี้วัดสำคัญว่าใครจะเป็นผู้ที่เหมาะสม เป็นตัวแทนเด็กไทย เข้ารอบไปสู่การแข่งขันระดับโลกในรายการวาไรตี้ iQIYI Original Youth with You International ของปีนี้
ครับผม
วันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้แอบขึ้นไปดูมาละเขาเต้นกันโหดมากๆเลยครับแต่ละคนแล้วก็ทุกคนเตรียมตัวกันมาดีมากๆเลยครับ
แล้วแบบให้กำลังใจเขายังไงบ้างเพราะว่าในเรื่อง My Stand In เนี่ยเราก็เป็นไอดอลมาก่อน
ครับก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมรู้ว่าทุกคนน่าจะต้องฝึกกันมาเยอะมากๆแล้วก็ตั้งใจมากๆครับก็เป็นกำลังใจให้ครับ
เมื่อวานสดๆร้อนๆ My Stand In ตัวนายตัวแทนขึ้น 10x อันดับหนึ่ง ความรู้สึกของเราในฐานะนักแสดง
ดีใจมากเลยครับที่ทุกคนคอยสนับสนุนกันขนาดนี้ผมอะไม่นึกเลยว่าเราจะขึ้นไปถึงขนาดนี้แต่ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยนะครับ
เออแล้วแบบ feedback เป็นยังไงบ้างคอมเมนต์เขาพูดถึงเรายังไงบ้างคะ
โอ้ล่าสุดผมโดนด่าเละเลยครับ
แล้วโดนด่าว่ายังไงบ้างอ่ะ simple ให้พี่ๆเขาฟังหน่อย
ก็จะเป็นฉากที่เราเข้าไปดึงพี่โจออกมานะก็ โดนเรียบร้อยเลย
อ่า
ฉากนั้น
อ่ะแล้วฝากซีรีส์หน่อย My Stand In
ครับก็ฝากซีรีส์ My Stand In ตัวนายตัวแทนด้วยนะครับทาง iQIYI ทุกวันศุกร์นะครับเหลือ2 EP สุดท้ายแล้วนะครับก็ อยากให้ทุกคนช่วยติดตามแล้วก็ลุ้นกันไปครับว่าจะจบยังไงครับ
และ EP สุดท้ายได้ข่าวว่ามีงานอะไรหรือเปล่ามีจัดอะไรเปล่า
ใช่ครับวันที่12กรกฎาคมจะมีการ ดู My Stand In EP สุดท้ายด้วยกันครับผม
อ่า โอเคค่ะ ค่ะ โอเคแล้ว ความรู้สึกวันนี้เลยแบบว่าเห็นเขาซ้อมกันรู้ว่าเห็นแอบเห็นอยู่เมื่อกี้อยู่ข้างบนเขาเสียงเท้าเขาเป็นไงบ้าง
ดังมากโอ้โหรัวรัวแบบ ฟังไม่ทัน เพราะว่าแต่ละคนคือสเต็ปไวมากๆสุดยอดมากครับ
อืม
แล้วเห็นว่าออดิชั่นเสร็จแล้วด้วยเป็นยังไงบ้างความรู้สึกหลังจากออดิชั่นเสร็จ
ครับก็ตื่นเต้นมากๆครับตอนนี้คือ งงไปหมดแล้วครับ
Sample หน่อยไหม อันนี้
อย่าเลยดีกว่า
อันนี้เรามาออดิชั่น
ใช่ครับ
อ๋อทำไมเราถึงตัดสินใจมาออดิชั่น รายการนี้
เพราะว่าผมได้เห็น เหมือน ผมได้ติดตามอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ผมรู้สึกว่าเออตอนแรกผมเป็นนักแสดงแล้วก็อยากลองมาทำอะไรแบบนี้ดูบ้างครับมันดูน่าตื่นเต้น
เตรียมตัวทำการบ้านมาหนักขนาดไหนสำหรับรายการนี้
ก็ ในระดับหนึ่งครับผม
แอบคาดหวังยังไงบ้างสำหรับตัวเรา
ครับก็ ถึงตอนนี้ผมยังไม่ได้เต้นเก่งหรือร้องเก่งอะไรขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกว่าผมก็ยังพัฒนาไปเรื่อยๆก็อยากจะพัฒนาอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็ ครับผม
ฝากให้ทุกคนให้กำลังใจเรา
ครับก็ ฝากด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
ครับถ่ายรูป
ครับ
ฝากตัวอีกรอบนึงชื่ออะไร จากค่ายไหน
อ๋อครับ ผมปอเช่ธนทรนะครับมาจากค่าย YYDS Entertainment ครับผม
ช่องทางการติดตามนะคะ IG
ก็จะมี IG TikTok ครับธนทร C แล้วก็สามารถติดตามผ่าน YYDS Entertainment ก็ได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเก็บภาพ ตรงนี้นะคะฟังการ1 2 3ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ต่อนะหนึ่ง
ยิ่งใหญ่มันเป็นระดับ global เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
就是问你说，现在觉得这个节目，然后是国际性的，然后你有什么想法或者是就是感想？
我们这一次也是把《青春有你》会变到一个更加国际化的一个选秀，然后我们相信也会通过这次国际化的节目，使我们的这个节目和这个平台有更好的一个表现。然后这里也非常期待来自全球的各地的选手可以参加我们这次的节目，我对此是充满期待的。
嗯。
没，是照我的这个翻其实就好，或者比如说加上原版的那个文案，你结合起来去翻给大家就可以。你觉得呢？
รู้สึกเป็นเกียรติมากเพราะว่าพวกเราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของรายการและเด็กฝึกจากทั่วโลกมาประชันความสามารถกันอย่างเต็มที่ ทั้งการร้องการเต้นการแรปแล้วก็มีความสามารถอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งในครั้งนี้เราทุกคนจากทั่วโลกเนี่ยจะได้ร่วมเป็นผู้ตัดสินและปั้นบอยแบนด์วงนี้ให้สำเร็จไปด้วยกันค่ะ
อืม อย่างไอชีอีจับมือกับ INSIGHT เป็นยังไงบ้างครับกับความร่วมมือครั้งนี้
本次泰国试镜与洞察娱乐合作，您感觉如何？
洞察一直以来都是我们非常紧密的一个合作伙伴，包括我们之前在剧集等各个方面，其实都有比较深入的合作。这次呢，也把合作的领域是拓展到了我们这次的综艺的节目方面。现在大家也看到，其实我们很多的项目也在如火如荼的一个进行推进当中。我们也很期待未来大家有更加深入和长期的一个合作关系，然后也期待和泰国其他公司也建立更加紧密的关系，一起来将我们爱奇艺国际的一个平台有更好的一个打造和发展。
อย่างที่ทราบกันว่าก็คือ iQIYI กับทาง INSIGHT เนี่ยค่ะ คือเขามีความสัมพันธ์เป็น partner ทางธุรกิจที่ร่วมกัน สร้างสื่อหรือว่าอะไรเงี้ยส่งออกไปยังระดับ global อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ครั้งนี้คือเขาก็เป็นได้ร่วมมือกันมา ร่วมมือกันสร้าง รายการนี้ขึ้นมา เขาก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้หวังว่าร่วมกัน ติดตามรายการนี้ไปด้วยไปพร้อมๆกัน
ป๊อปปี้ขออนุญาตเสริมนะครับ จริงๆต้องบอกว่าทาง iQIYI เนี่ยก็เป็นพันธมิตรกับทาง INSIGHT Entertainment อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นจังหวะดีครับที่เราได้มีโอกาสเป็น partner กันเพิ่มเติมมากขึ้น แล้วจริงๆการจัดงาน audition ครั้งนี้ถือว่าเป็นการให้เกียรติทางฝั่งเรามากๆในการมาช่วย support ของ local audition นะครับผม จริงๆเรามีการ audition แบบแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ แล้วก็หลากหลายมากๆผ่านหลายช่องทางนะครับผมแต่ว่าทาง INSIGHT Entertainment เนี่ยก็คอยตอกย้ำแล้วก็ทำให้การ audition ครั้งนี้แข็งแรงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเด็กที่มีคุณภาพจริงๆในตลาดนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้เราได้เจอเด็กที่น่าสนใจ
อืม
แล้วก็มีเสน่ห์เฉิดฉายในรายการด้วยเช่นกันครับผม
อืม ก็รู้สึกไงว่ามันมีความหลากหลายเพราะมันไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศไทยมันเด็กทั่วโลกตรงนี้มันยังไงบ้าง
ใช่ ต้องบอกว่ามันเป็นกลายเป็นรายการที่ส่วนตัวนะจากข้อมูลที่ป๊อปปี้ได้รับมา มันกลายเป็นรายการที่ใหญ่มากๆเลยอะจากความร่วมมือของ iQIYI เอง แล้วก็การจับมือกับ SBS ในฐานะที่เป็นพันธมิตรของเราอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มี local partner มากมายในการจับมือกัน มันกลายเป็นรายการที่คุณจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่ๆในการแบบที่ โดยเฉพาะช่วงหลังโควิดเนี้ยต้องบอกว่าสถานการณ์หลาย ๆ อย่างมันก็เปลี่ยนไป เรากลายเป็นเห็นรายการYouth With You International เป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดในระดับโลกแล้ว แล้วก็เป็นการร่วมมือระดับเอเชีย ที่เฟ้นหาผู้ชมจากทั่วโลก แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันจากทั่วโลกด้วยเช่นกันนะครับผมหนึ่งในนั้นก็จะมีประเทศไทยที่ถือว่าเป็นแบบตลาดที่น่าสนใจ แล้วก็เราเชื่อว่าจะสามารถส่งเด็ก ๆ ที่น่าสนใจเข้าสู่รายการ Youth With You International ได้อย่างแน่นอนครับผม
อืมคือได้เห็นคลิปบ้างบางส่วนแล้วเป็นยังไงบ้างครับทึ่งไหมกับคลิปที่เขาส่งมา
นะฮะจริงๆต้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้มีครูมาช่วยเสริมด้วยครับผมทางตัวป๊อปปี้เองก็ได้เห็นทั้งแบบคลิปออดิชั่นต่างๆจากทั้งทั่วโลกแล้วก็เด็กไทยเองนะครับผมแล้วก็วันนี้จริงๆแล้วน้องๆบางส่วนก็ได้มีโอกาสจากทางคุณครูผู้ทรงคุณวุฒินะครับมาร่วมให้เกียรติแล้วก็คอมเมนต์ด้วยเช่นกันครับผม
อืม
ครูไก่กับครู โฟอยากจะเสริมอะไรไหมครับ
เป็นยังไงบ้างครับพอเห็นคลิปที่เขาส่งมาออดิชั่นก่อนหรือว่าเห็นจริงแล้วด้วย
เท่าที่เห็นวันนี้ก็ได้
อ๋อ เท่าที่สัมผัสได้ถึงน้องๆวันนี้ครับก็เห็นว่าเด็กไทยมีความสามารถนะครับก็รอการเจียระไนครับแล้วก็ผ่านรายการนี้ด้วยนะครับก็ฝากทุกคนติดตามน้องๆนะครับให้กำลังใจน้องๆด้วยครับ
อืม อืมอืม อืมอย่างด้วยความที่มันเป็น worldwide เกณฑ์ในการตัดสินมันจะเป็นแบบไหนเพราะว่ามันจะมี character แต่ละประเทศแต่ละทวีปอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับ
เอาจากประเทศไทยละกัน
อืม
ก็จริงๆแล้วอย่างในผมจะดูเรื่อง perform นะครับแล้วก็จะดูเรื่องของ ตัวความเป็นศิลปินละกันที่ออกมาจากตัวน้องรวมถึงเรื่องทักษะหรือว่าความสามารถต่างๆในเรื่องของการร้องเรื่องของการเต้นหรือการ perform เวลาที่เขาอยู่ในเพลงเพราะว่าเขาจะ shine ความเป็นตัวเขาออกมาได้มากน้อยแค่ไหนด้วยครับ
อืมคิดว่าวันนี้เด็กไทยเก่งแค่ไหนกับความสามารถที่มีอยู่
จริงๆแล้วเด็กไทยค่อนข้างเก่งนะครับแต่ว่าอาจน่าจะขาด โอกาสหรือขาด
อ่า
stage ในการที่สนับสนุนและ support เขาครับเพราะว่าจริงๆคนไทยที่ ดังระดับโลกหรือว่าแข่งขันและได้อันดับโลกเนี่ยมีเยอะมีเยอะครับมีเยอะ
อืม อย่างพี่โฟเป็นไงบ้างครับเห็นน้องๆออดิชั่นแล้วเราแบบ
ก็รู้สึกดีใจแทนน้องๆก่อนว่ามันมีโอกาสดีๆเนาะเพราะว่ามันเป็น global ด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็จริงๆน้องทำได้ดีนะครับ เท่าที่ดูมาเมื่อกี้ ก็มีบางคนก็ร้องดี บางคนก็เต้นดีอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าอยากให้น้องๆมีความมั่นใจมากขึ้น ตอนนี้คิดว่าเด็กเด็กไทยอาจจะขาดเรื่องความมั่นใจนิดหน่อย
อืม
เช่นถ้าเทียบกับระดับสากลอะไรเงี้ย
ทาง INSIGHT แล้วครับเป็นไงบ้างการจัด
อาจารย์อินไซเอาความร่วมมือก่อนความร่วมมือกับ iQIYI เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ทาง INSIGHT เรารู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากที่ว่าได้มีpartner ที่ของ iQIYI ด้วยเนาะเราคือว่าคือยินดีมากๆที่จัดงานในครั้งนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วคือไม่ว่า iQIYI ที่จีนหรือว่าไทยเราก็เป็น partner ที่พันธมิตรที่แบบลึกซึ้งที่ใกล้ชิดมากๆด้วยนะคะแล้วก็คือเราจะมองเห็นว่าคือเด็กไทยของเราอ่ะมีความสามารถมาก อย่างเช่นที่ว่า INSIGHT ก็เคยดันเด็กที่ว่าไปต่างประเทศใช่ไหมคะรอบนี้คือเราได้มีโอกาสที่มาจัดที่ว่ารายการ Youth with You Global ด้วยเราก็อย่าหวังว่าเด็กไทยของเรานะคะคือแม้ว่าเราเป็นคนต่างชาตินะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่า ประเทศไทยเหมือนกับว่าเป็นหลังบ้านที่สองของเราด้วยแล้วคือว่าเราอยากให้เด็กไทยของเราก็คือว่าไปสู่ทั่วโลกแล้วก็ไป global ด้วยเพราะว่าน้องๆเขามีความสามารถอย่างที่ครูบอกว่าขาดโอกาสแต่ว่าคือไม่มีเวทีที่ว่าแสดงความสามารถของตัวเองเฉยๆอยากให้ลิซ่าเบอร์2เบอร์3หรือว่าเป็นลิซ่าที่แบบผู้ชายให้ออกมาเยอะมากกว่านี้ด้วยค่ะ
ต้องบอกว่า INSIGHT จริงๆ ก็มีทั้งประสบการณ์ แล้วก็มีการดูแลเด็กไทยส่งออกมากมายนะครับผมฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับ
อย่างในภาพของรูปแบบรายการมันจะเป็นประมาณไหนครับผม
อ่ะรูปแบบรายการน่าจะมาทางนี้มากกว่า
ค่ะ
The format of the program.
ครับ รูปแบบรายการ
Yeah.
节目的形式是如何呈现的？
整个节目的话，我们其实在今年的 Q4也是预计会上线的，然后我们也会是有这种直播的形式，以及传统的录播的形式都会给大家带来，然后在里面会有大家可以期待到有精彩的舞台，然后还有优秀的选手，以及我们依旧会有非常顶级的 MC 和导师，然后共同为大家带来一场非常精彩的一个偶像的选秀。
รูปแบบรายการนะคะก็คือจะเหมือนที่เคยมีมาบ้างก็จะมีทั้งแบบว่ามีการไลฟ์สดบางทีก็จะมีการถ่ายทอดสดอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็ จะ มีพวก ผู้สมัครที่โดดเด่นเก่งมากความสามารถแล้วก็ยังมี mentor ค่ะที่ระดับโลกเลยอะไรอย่างนี้ที่สุดยอดมากๆมาเข้าร่วมในรายการนี้ด้วย
ซึ่งน้องๆที่ได้เข้าไปพอถ้าชนะแล้วเขาจะได้ทำอะไรต่อครับผมเป็นบอยแบนด์เป็นเดี่ยวหรือว่ายังไงต่อครับผม ผู้ชนะ
其实就是说，如果选手进入决赛之后，然后就是这些被选出的小孩，他们接下来路会是怎样？
嗯嗯。嗯，接下来的话就是，其实我们也会有和这些选手签约，但是现在可能无法向大家透露具体的一些细节，因为我们也是在和相关的经纪公司商谈的一个过程当中，所以这个也请大家后续继续期待一下。嗯
ขอตอบแทนนะคะ <laughs> โอเคจริงๆแล้วคือเด็กที่เราเลือกจากทั่วโลกนะคะ
嗯
ตรงนี้ก็คือว่าหลายๆประเทศคือเด็กๆก็กำลังเข้าร่วมอยู่ด้วยเนาะถ้าสุดท้ายเด็กบิวแล้วนะคะเด็กจะออกมา9คน แล้วส่วนที่ว่าเด็กจะไปทางไหนหรือว่าอะไรเดี๋ยวอาจจะรอต้องรอ detail อีกที
嗯
อ๋อจะแยกเป็นกรุ๊ปหรือว่า
นะคะ
嗯
จะเป็นเดี่ยวหรือว่าอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
不过我们肯定也会把这些选手带到更大的一个国际舞台上，这是
อย่างคอน
แต่ว่าคือทาง
一定的。
iQIYI กับที่ว่า SBS นะคะจะพาเด็กๆที่ว่าไปในเวทีที่มากกว่านี้ด้วยนะคะใหญ่ใหญ่กว่านี้ทั่วโลกด้วยนะคะ
อย่างคอนเซ็ปต์ในปีนี้วงบอยแบนด์ที่เราค้นหาที่จะมาเป็นตัวแทนเนี่ยค่ะ มันเป็นต้องเป็นประมาณไหนยังไงคะที่เราวางไว้
จริงๆ หลาย ๆ ครั้งครับเวลาจัดการรายการ Reality แบบเนี้ย Survival อะเราจะพบว่าเรา มันเหมือนมันเป็น show must go on แบบ go เหมือนกันเนาะเพราะจริง ๆ แล้วสุดท้ายแล้วเรากำลังจะได้เด็กที่เป็น taste ของปัจจุบัน ที่ไม่ใช่เฉพาะคนชาติใดชาติหนึ่งหรือใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นในการแบบกำหนด แต่มันคือคนทั่วโลกนี่แหละที่เราช่วยกำหนดทิศทางของเด็กเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ารายการนี้จะเป็นอีกหนึ่งรายการแล้วก็เป็นหนึ่งแบบผลที่ออกมาที่ได้เด็กที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจจากแฟนๆในกลุ่มใหญ่ที่สุดซึ่งเราก็คาดหวังว่าจะเป็นประชาชนโลกนะครับผมได้ตัวนี้
สุดท้ายแล้วอยากให้แต่ละท่านฝากให้กำลังใจเด็กๆว่าจะต้องมีความพร้อมหรือเตรียมตัวขนาดไหนกับสิ่งที่จะต้องมาฝ่าฟันเพื่อที่จะเป็นหนึ่งในเก้าแต่ละคนก่อนให้
โอเคค่ะ
เด็ก
ก็ขอให้น้องๆที่มา casting ในวันนี้นะคะ คือแสดงความสามารถของตัวเองให้เต็มที่ แล้วก็คือไปสู่เวทีที่ใหญ่ที่ใหญ่กว่านี้ แล้วก็คือให้ไปออกไป global ด้วย แล้วก็ให้เด็กไทยมีชื่อเสียงในโลกด้วยนะคะ
พี่โฟก่อนครับ
ก็ขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็ ไม่ต้องคิดว่าให้มีความมั่นใจให้มากที่สุดในวันนี้ครับ
ก็อยากจะขอให้ทุกๆคนนะครับทำให้ได้เหมือนที่ซ้อมแล้วกัน
是每个人说一句话给小孩他们打气。
เพราะว่าความตื่นเต้นและความประหม่ามันเป็นศัตรูที่อันตรายมาก ก็อยากจะให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองให้ชัดที่สุดในการออดิชั่นวันนี้ครับ
嗯，就希望选手们都不要紧张，发挥出自己的风采，我们也很期待他们的表现。
อยากให้น้องๆทุกคนแสดงความสามารถเต็มที่แล้วคือไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ ก็คือโชว์ให้เต็มที่ก็พอแล้วนะคะ
ก็อยากเชิญชวนครับสำหรับประเทศไทยจริงๆก็อยากเชิญชวนให้น้องๆเข้ามาพัฒนาความสามารถด้วยกันพัฒนาเสน่ห์ศักยภาพต่างๆแล้วก็ผมเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งรายการจริงๆนะที่ไม่ใช่เฉพาะคนไทยอย่างเดียวแต่เป็นคนทั่วโลกเนี่ยให้ความสนใจในตลาดประเทศไทยเองผมเชื่อว่าจะเป็นอีกตลาดหนึ่งที่ทำให้เราแบบเติบโตแล้วก็พัฒนาได้ส่งเด็กส่งออกไปจริงๆอ่ะ รายการเราถ่ายทำที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วมันกำลังจะเป็นจุดที่ น่าสนใจมากๆของรายการถึงความร่วมมือของยักษ์ใหญ่ของหลายๆประเทศอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะเด็กไทย ทีมงานแล้วก็รวมถึงคนดูจริงๆก็จะได้เห็นสิ่งที่มันแบบเหนือคาดมากยิ่งขึ้น
อืม
ติดตามได้เลยครับรายการ Youth With You International ในปี
เรา
ก็แสดงว่าจะมีโอกาสได้เห็นเด็กไทยไปเฉิดฉายบนวงการเคป๊อปด้วยเหมือนกัน
นี้แน่นอน แน่นอนจริงๆต้องบอกไม่ใช่แค่ K-pop แหละรายการนี้มันเป็นการ mix
Worldwide
ของความที่หลากหลาย K-pop จะเป็นส่วนหนึ่งทีม SBS ที่มีประสบการณ์จะเข้ามาช่วยเติมเต็มใน part ส่วนนี้แต่ว่าความป๊อปมันจะไปลงตัวที่ไหนเนี่ยอยากให้ติดตามกันในรายการอย่างแน่นอนครับ
เราจะได้ชมประมาณเมื่อไหร่ครับ
ประมาณ Q4
คาดว่าจะได้ชมปีนี้แน่นอนครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยว insert ตรงนั้นเราขยับไป
ครับ ขอบคุณนะครับ insert
ถ่ายรูปรวมตรงกลางช่องเหลืองถ่ายรูป
photo.